สุขสบายดีพี่น้องสบายดีตอนสายๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ที่ส้มส่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห่งทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ อืม แม่ใหญ่เขียวกันถ่ายรอบๆโอ้ยพอมาตะล่วมบ่ อืม ถ่ายรอบบรรยากาศรอบๆอากาศก็เย็นสี โอ้ยโหยมาพี่น้องเอ้ยสายลมพัดผ่านมาจากภาคเหนือ เป็น ฤดู บานใหม่เนาะอากาศก็เปลี่ยนแปลง ที่นั่นพ่อแม่ประชาชนเฮาเนาะ เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เที่ยวก็ถ่ายทิวทัศน์ธรรมชาติรอบๆไปตามถนนหนทาง หน้าเฮือนหน้าซ่านเบิ่ง ท้องฟ้า ข้ามงามพี่น้องเอ้ย มาพอๆกับแม่ใหญ่เขียวคือเก่าคือ คือหลังอีกพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวก็ขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่ทักเข้ามา เป็นกำลังใจแม่ใหญ่เขียว ตลอดมาปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ใหญ่เขียวตอบคอมเมนต์บ่ถือกาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่เขียวก็หากะเฮียนเขียน เขียนก็เว้าแบบ เขียนอยากเขียนแบบเป็นตัวลาวเนาะเป็นตัวไทยก็เว้าเป็น คำตัวลาวว่าซั่นซะ พลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ตามถนนหนทาง คุณพ่อแอโอ้พอหากลับไปบ่ หลังจากนั้นก็แม่ใหญ่เขียวสิโง่ไปหาหลานชายเนาะ เสียงหลานชายก็เสียงไห้อยู่ ไปหาหลานชายหลานชายเพิ่นก็ดีใจเนาะ ทั้งดีใจทั้งไห้ทอกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้รถเพิ่นก็ดีใจ ทั้งป้าเพิ่นก็ได้เครื่อง ที่สั่ง ผักมาให้เพิ่นเนาะ ป้าโทษสบายดีไกลแต่ลูก เครื่องสไลเดอร์เด็กๆหลินพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีใจ อ่ะสบายดี
นั่นแล้ว
สบายดีใกล้ๆลูกหละสบายดีใกล้ๆ
สบายดีใกล้ๆลูกล่ะอ่ะสบายดี
วันอ
สบายีดีบัดนี้สบายดี สบายดี
สบายดีใกล้ๆลูก
ปฏิบัติ
เสร็จน้ำมูกให้ร้านเนี่ยกว่า
แม่ ประตูตั้ง
ตายแล้ว
ลูกเสร็จดีๆเนี่ยกว่า
ปากเด็ก
โอ้ย
อืมอืมเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยป้าน้ำหมักน้ำเย็นไปไข่เอาน้ำเย็นแม่ใหญ่เคี้ยวบ่ให้วางได้ก็ให้ว่าซั่น อ่าให้เกลือเกลืออยู่เทิงพวก
แม่หวนนัง
เออ
บักลาได้หยังลูก
ลา
<coughs> ลาได้หยังดีใจหยังเอาเว้าดูล่ะ
สบายดีเกี้ยว ดีใจดีใจยังแล้ว
อ่ะลาได้หยังแน่ได้หยังแน่ลูก
ตะบ่ายได้
แน่ใส่รถรถใหม่บักลาอยู่ทางใดอะนะฮะ
ลาได้ รถใหม่สไลเดอร์
อืม
ไว้ไว้
รถใหม่ก็อยู่เทิงพี่น้องเอาพุบขึ้นเทิงพวกขี่แถวเฮือนน่ะอยู่เทิงเฮือน
เอาโชว์ขึ้นกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยตัวนี้มันเก่า
อืม รถคันเก่าเพิ่นอันนี้
โชว์ตก
ไปนะใส่อัน
มาให้แม่ยายคุ้นกุ้มเอาอันโชว์ขึ้นให้มันกระบอก
ไปไปขี่สไลเดอร์ให้อัน
มาไปขี่สไลเดอร์ลูกปะ
อัน อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งลูกไปไปเดี๋ยวไปไปลูกเบิ่งไป
ป้าลุงเบิ่งปะ
ไปขึ้นมาลูกมาขึ้นมาจะพาไปหาอี
ดูหาแน่
ให้อาขี่ขี่ใส่ขึ้นมามา
ดูหาแน่
ไปลูกลูกไปขี่สไลเดอร์ให้ป้าลุงเบิ่งไปลูกหลาปะ
ดูหาแน่ แม่ดูหาแน่
ไปลูกป้าป้าไว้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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลูก อ่ะเกียมลิ้นมักลุพี่น้องเอ้ยเพิ่นดีใจหลายมื้อนี้ได้เครื่องที่มาขึ้นนี่ตะลุจะเบิดคืน
อันนั้น
ได้แล้ว
พี่น้องเอ้ยมาคืนนี่เนาะพอเพิ่นเอามาให้
อืม
อืม
ตึง
เออป้า โธ่ ขากบ่ลูกหล่ะขากบ่
เอ้ย คักคัก
ขากบ่ ยกโป้นี่แม่คันขากนะ ฮะเป็นจังได
แม่ไปห้องไป
เฮ้
ไผห้องนะใส่ลูกหล่ะ
ป้าลูกห้องไป
เออป้าลูกห้องอืม
อืมปลาลูกห้องไป กับห้องบักหลาและบักหลาลงนี่
ห้องลาเพิ่นเบิ่งนี่น่ะนี่อืม
เออเบิ่งบักหลาหันเอาไว้ไว้
อืม เพิ่นดีมกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเจ้าหน่อยไออีมานี่ก็ไออีก็ขี่เนาะ
มาเห็ดอีกลูก อืม อีขี่หันมาขี่อีก
ขี่หันผู้นี้ก็ขี่นี้อ่า ลิ้นอืม
ปนดูบ้า
จะน่ะแม่นใหญ่เขียวสิกาเกียม
แม่ปนดูบ้า
เป็นหมากอันน่ะหมากไม้ไปให้เอื้อยก่อน
ปนดู บ้า
เออเออลูกเออเออเออ
ปนดูบ้า
โดยโดยลูกโดยโดย
ปนเฮ็ดแล้ว
มาขึ้นอีกบานหนึ่งลูกละ
โดยโดย
มาขึ้นให้ป้าลุงเบิ่งอีกบานหนึ่งไว้
ขึ้นอีกลูกหลาน
คือคือ คือคือคือ
อ่าหนึ่งแม่สินับเด้อหนึ่ง
หนึ่งเอาไว้ไว้
สอง
คือคือ
สา
สามสี่
ม อย่าเป้าอย่าเป้าเลย
ป้าโถกิ่ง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 
สบายดีพี่น้องเอ้ยป้าคุณกับยายคุณกับเห็นลายมือพี่น้องไปเห็ดเวียกลวงน้ำเพิ่นเลยเห็ดครัวพี่น้องเอ้ยเห็ดสะพาน บ่ได้มาหาแม่ใหญ่เคี้ยวลายมือสามมือเลยเด้
โดย โดย
เออ ไปเห็ดครัวถั่วครอบครัวแม่ป้าคุณนี่แม่ใหญ่คุณบ่มีไผแม่ใหญ่คุณอยู่ผู้เดียว
โดย
ก็บ่ได้เห็ดเวียกเห็ดงานน้ำเพิ่นก็เลยไปเห็ดน้ำเพิ่นบ่ได้มาหาแม่ใหญ่เคี้ยวสามมื้อ
แม่นนั่นแหละ โดย
เออมื้อนี้ก็ได้ผักซะก่อนมาหาแม่ใหญ่เคี้ยวมาหาหลาน
โดย
พี่น้องเห็นเว้นสามมื้อพี่น้องเอ้ย
จะได้ถามหาเนาะแม่นนั่นแหละเฮาผู้ขาก็บอกเพิ่นแนะนำเพิ่นอยู่
เออ ไปเห็ด เห็ดงานเห็ดงานน้ำหลวงน้ำเพิ่น
อืม
ครัวแม่ใหญ่คูณนี่บ่มีไผอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
หลังจากนั้นแม่ใหญ่เคี้ยวสิเกียมหมากไม้ไปให้เอื้อยก็ให้แม่ใหญ่เงิ่งแม่ใหญ่เงิ่งมากขึ้นนี่เนาะพี่น้องเนาะมาแต่ส่งสาวสุย โลส้มเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นแม่ใหญ่เคี้ยวก็สิไปหาเอื้อยเนาะ แม่ใหญ่เคี้ยวได้หมักม่วงหมักองุ่นกับ มันแซงพี่น้องเอ้ยไปผ่านให้เอื้อยก่อนสิไปถามข่าวข่าวเรื่องอัน หลานเนาะ
แม่สาวสุย
แม่สาวสุย เป็นแนวใดสิไปถามเพิ่นเพิ่นมาเด้อคืนนี่ หลังจากยางแม่ใหญ่เคี้ยวก็ย่างมาฮอดเฮือนแม่ แม่ใหญ่เงิ่งแหละพี่น้องเอ
สบายดี้พี่น้อง
ย แม่ใหญ่เคี้ยวเขาบ่ได้ถ่ายมาเนาะมาฮอดเพิ่นจะได้ถ่าย อ่ะมีหมากองุ่นกับหมากนะ
อืมอืม
หมากองุ่น
ขอขอบใจหลายๆเด้อให้บุญขับน้ำสู่เด้
สาธ
อ
ุ
ให้รุ่งให้เรื่องขึ้นเรื่อยๆอืมผู้รักอะไรมาให้ผู้ได้เลยมาปั้นให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ สาธุ ป้าก็อยู่ดีไม่แห้งเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้น้องให้หนุ่งเด้อป้าเด้อ
อ่ะ อ่ะสาธ
ดีไมุ่แห้ง
อ่ะ
อันเป็นได้ไปอ่ะนะถามข่าวลาน
เออไปกะเผยกำยังเมื่อยเจ็บ
อืม อืมถามกันอยู่แหละป้าก็สิเกียมไปหางัวเนาะพี่น้องเนาะมีพายุกันจะซ่านทำในเดินโลด
เออเออ บ่มีไผอยู่เออตามกันในเดินนั่นแหละของพวกมาสิไปเอางัว
อืม บ่ง่ายๆ อืม
อันไปกะเจ็บเจ็บน้ำอันนี้แหละ กลับไปใจจะขาด เมื่อยใจชวิตชะบอยว่าซะซะ
โดยพังเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เมื่อยใจชวิตชะบอยเลยเช้าซุยเปิดก็อยู่น้ำแม่เปิดเปิดแล้วบ้านน้องบึงเปิดใต้ปากเซ่ลงเปิดได้พี่น้องเลย
โดย
บ้านน้องบึงกับเมืองปทุมพรและก็แข้งจับประสักโถพี่น้องเลย เพิ่นอยู่น้ำแม่เพิ่นเพิ่นอยู่เบิ่งแม่เพิ่นซะก่อน
แม่นแล้ว
กับพระเจ้าก็ว่างยมว่างยาซะอีเดียวนี่ค่ะราม มันไข้แหละกะจังสีถามข่าวลูกนะกะสิชวน แม่ใหญ่เขียวนี่แหละลงเอาห้องรถโดยสารกับบ่ได้แล่นได้พี่น้องเลย
โดยโดยโดยให้แม่นางบุ้มออกจากนั้นเนาะสะก่อนเพิ่นยังซักยานี่
เออ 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 เออ
ค่าซักยา
เรียเบิ่งรถบ่ได้แล่นพอดีโดยสารน่ะ เฮาลงไปบ้านนี่บ่ได้เห็นพอคัน
โดยโดย
เออ มีแต่รถส่วนตัวภัยส่วนตัวมันกวดเขาเจ้าก็กวดถักได้ค่ะบ่มีใบอีหยังก็
ใบอัน
ใบหยังก็
เดินทางใบคมอนุสุคมขนส่งบ่
เออใบอันสปกิตจะบอก
สปกิจ
เออ
หน่วยคมอนุคมขนส่ง
เออค่ะบ่มีใบสปกิตแล้วก็ จดคนเท่าอีนี่ห้องมันใหายอยากไปนำเด้
โดยโดย
เลยเอาไปนำเขาแล้วอยากเอาลงแต่รถ
โอ้ยเนาะจะลงเป็นยังไง
เออจะเอาลงได้คอได้อัน
<laughs> น้อย
อันซีนนว่าคอได้ เออข่าวซีนนว่า คอแล้วเอาลงในไหนนี่น้อยนี่มันให้อยากมานำ เออเพิ่นอยากเอาลงเพิ่นว่ามัน คนบ่มีอันในสื่อใน ในอันน่ะ
ในสม ในบัญชีเนาะอ่าอ่าอ่า
ในบัญชีน่ะเออเลยขอจากไหนไป
อ่า อืม
เพิ่นว่าเถื่อหน้าเถื่อในอะไรอย่าสู่เหตุเด้อเพิ่นว่าให้มีคักแน่เพิ่นว่า
โดยโดย
ก็สมมุติเฮาไปนี่เฮาก็ไปเฮ็ดเอาหนังสือเฉพาะกิจเฉพาะกิจนี่แหละไป
อืม โดย พี่น้องเอ้ยรอพังอีกเนาะพี่น้องข่าวข่าวของแม่สาวสุยสิเป็นได้กา
อืม อืม อืม
ติดตามนำแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อสิมาหา
เออติดตามนะแม่ยาเขียวก็เดียวก็ได้
อืม ก็ได้บ่เป็นหยังถ้าถามสาวสุยก็ได้บ่เป็นหยัง
เออห้องทาวาน กัดสิโทติดตามลูกเลยเลยนะใครคือบอกใคร
โดยโดยโดยผู้ค้าจังสิมาเอาข่าวข่าวให้พังเนาะ
อืม อืม
อืมไออีไปทางใดไออีน่ะ
ใครคือบอก ไออีไปโรงเรียนแล้ว
เออเพิ่นมักเขาได้หมักม่วงเนาะหมักไม้นะโอ้ยหลานน่ะกิน
อืม เออโอ้ย มากและกินกับข้าว
มาให้ไออีกับแม่ใหญ่เงิงเพิ่นมักพี่น้องเอ้ย
อืมอ่ะ ไปก็เอา
อามาสมมาพอควรพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวก็สิโพสต์คลิปไว้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์
เออผูกไม่หันแล้วลูกผูกหันแล้ว
กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อขอขอบมุกขอบใจเด้อพี่น้อีงเด
อืมสบายด ขอขอบ้คุณขอบใจ
อ
เอฟซีถูกๆท่านเนาะสิมาส้ม
ว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสาธุ
ส่องแม่ใหญ่เขียวเนาะกะขอให้ อวยไส้ให้พรให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขอ่ะลุงเรื่องลุงเรื่อง
สาธุถ้าสุดขอใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนลงเรื่องสุขกายสุขใจด้วยเถิดสาธุบ๊ายบายสบายดี
อืมบ๊ายบายดี